เรื่องราวของอั้งยี่ในรัชสมัย รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปีที่เก้า ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ในเวลานั้น มีคนจีนไปทำงานเป็นกรรมกร ทำเหมืองแร่ดีบุก ที่เมืองระนองและเมืองภูเก็ตเป็นจำนวนมาก คนจีนเหล่านี้สังกัดอยู่กับอั้งยี่งี่หินกับอั้งยี่ปุนเทากง รัฐบาลไทยเวลานั้นนะ ได้นำวิธีการควบคุมพวกอั้งยี่มาจากอังกฤษ โดยไม่ใช้มาตรการ ปราบปรามขั้นเด็ดขาด หากตั้งชาวจีนที่เป็นต้นแท้มาควบคุมพวกอั้งยี่โดยตรง หากมีปัญหาเกิดขึ้นในหมู่คนจีน ก็ให้ต้นแท้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยแก้ไข และคอยดูแลว่ากล่าว ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ถ้าเป็นเรื่องใหญ่เกินกำลังต้นแท้ ทางการก็จะร่วมมือกับต้นแท้เข้าไปแก้ไข พวกอังยี่ในเมืองไทยจึงอยู่ด้วยกันอย่างสงบเรื่อยมา การทำเหมืองแร่ที่เมืองระนองและเมืองภูเก็ต อยู่ในช่วงเจริญรุ่งเรือง จึงมีคนจีนหลั่งไหลไปทำงานเป็นจำนวนมาก ที่เมืองระนองนั้นมีกรรมกรจีนกว่า สามพัน คน แต่ที่ภูเก็ตมีมากกว่าประมาณว่าหลายหมื่นคนทีเดียว ซึ่งจำนวนกรรมกรจีนที่มีมากกว่าจำนวนราษฎรของเมืองภูเก็ตเสียอีก เมืองแร่ใดมีกรรมกรคนจีนไปทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน อั้งยี่งี่หินกับอั้งยี่ปุนเถากง ก็จะไปตั้งกงสีสาขาของตนขึ้น มีนายรองปกครอง ดูแลคนในสังกัดอีกชั้นหนึ่ง และนายรองเหล่านี้นี่แหละจะติดต่อกับต้นแท้ในพื้นที่โดยตรง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ปีนั้น ราคาดีบุกในตลาดโลกตกต่ำ ส่งผลกระทบมายังผู้ประกอบกับกิจการเหมืองแร่ ดีบุก ในเมืองไทยอย่างรุนแรง ทำให้นายเหมืองแทบทุกเหมืองขาดเงินสดหมุนเวียน ต้องติดค้างค่าแรงงานกรรมกรจีนเอาไว้ เมื่อถึงเดือนสามแรมสิบสี่ค่ำ ซึ่งเป็นวันตรุษจีน ตามประเพณีของชาวจีน หากมีหนี้สินติดค้างจะต้องชำระหนี้ให้หมดสิ้นไปในวันนี้ พวกกรรมกรจีนสังกัดอั้งยี่ปุนเท่ากง ที่เมืองระนอง ก็ได้ไปทวงเงินค่าแรงงานที่ติดค้างกับนายเหมือง แต่นายเหมืองกำลังเงินสดขาดมือ จึงไม่มีเงินจ่ายให้พวกกรรมกรจีน จึงพยายามต่อรองขอผัดผ่อนเลื่อนการจ่ายเงินที่ติดค้างเอาไว้ก่อน แต่พูดกันไม่เข้าใจ จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น มีปากเสียงอย่างรุนแรง กระทั่งระงับโทสะไม่ได้ พวกกรรมกรจีนได้รุมกันฆ่าพวกนายเหมืองตายคาที่ คนตายคงจะมีระดับผู้จัดการ กรรมกรจีนจึงกลัวจะถูกจับกุมไปรับโทษ จึงพากันหนีออกจากเหมืองแร่เมืองระนอง โดยพกพาอาวุธติดตัวไปด้วย กรรมกรจีนสังกัดอั้งยี่ปุนเถากง กลุ่มใหญ่ กลุ่มนี้เนี่ยต้องการหนีข้ามภูเขาบรรทัดเพื่อไปหลบซ่อนที่เมืองแร่แขวงเมืองหลังสวน ครั้นไปถึงด่านที่ตั้งอยู่ เจ้าหน้าที่ประจำด่านเห็นกลุ่มกรรมกรจีนมีพิรุธ สงสัยจะเป็นผู้ร้ายหนีมา ก็จะเข้าไปจับกุมส่งตัวไปสอบสวนในเมือง แต่พวกกรรมกรจีนเนี่ยไม่ยอมเลย เกิดการต่อสู้กันขึ้น ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่กันบาดเจ็บล้มตายทั้งสองฝ่าย และพวกกรรมกรจีนแตกหนีไป โดยเจ้าหน้าที่ด่านนั้นจับตัวไว้ได้เพียงแค่แปดคน จึงคุมตัวจะเอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่เมืองระนองสอบสวนต่อไป แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ด่านคุมตัวกรรมกรจีนแปดคนมาถึงกลางทาง พวกคนจีนจำนวนมากก็เข้ามาแย่งชิงตัว ใช้อาวุธแทงฟันเจ้าหน้าที่ ต้องหนีกระเจิงชิกแล้วชิงตัวเพื่อนกรรมกรไปได้ทั้งหมดทั้งทุกๆคน จากนั้นก็ได้ไปรวบรวมพวกกรรมกรเหมืองแร่ที่สังกัดอั้งยี่ปุนเถากง ในเขตระนอง มารวมตัวกันประมาณ ห้าถึงหกร้อย คนทีเดียว แล้วก่อการกบฏขึ้น ยกกำลังเข้าฆ่าฟันคนไทยท้องถิ่น พร้อมกับเผาบ้านเรือนในเมืองระนองไปหลายหลัง อีกทั้งยังจะบุกเข้าไปยึดศาลากลางเมืองระนอง ซึ่งเป็นสถานที่ทำการของรัฐบาล ทั้งนี้ก็เพื่อปล้นเงินในคลังนั่นเอง แต่เจ้าเมืองระนองนั้นระดมทหารตำรวจต่อสู้ป้องกันเอาไว้ได้ หากไม่มีกำลังเพียงพอจะปราบปรามพวกกบฏที่อาละวาดไปทั่วเมือง เมื่อไม่สามารถเข้าปล้นเอาเงินในคลังศาลากลางได้ พวกกรรมกรจีนก็แยกย้ายกันเข้าปล้นและยึดเรือทะเลทุกลำ ไม่ว่าจะเป็นเรือประมงและเรือขนส่งสินค้าที่จอดหน้าอ่าวเมืองระนอง จากนั้นก็เข้าปล้นฉาง เก็บข้าว และขนข้าวลงเรือเป็นจำนวนมาก จากนั้นกรรมกรจีนก็ได้ลงเรือหนีไปทางทะเลประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนทีเดียว หนีไปทางเรือไม่ได้หนีไปทางบก โดยแยกย้ายกันไปหลบซ่อนตามเหมืองแร่แขวงเมืองระนอง ที่อยู่ในสังกัดอั้งยี่กงสีปุนเถากงนั่นเอง ประจวบเหมาะกับเรือรบไปถึงเมืองระนอง แต่ไม่ได้ทำการสู้รบปราบปราม ก็เพราะพวกกบฏหนีหายไปหมดก่อนแล้ว ส่วนกรรมกรจีนที่สังกัดกงสีอั้งยี่งี่หินในเมืองระนอง ซึ่งอยู่กันอย่างสงบ ก็ไม่ได้ร่วมมือก่อความวุ่นวายแต่อย่างไร ฝ่ายพวกกรรมกรจีนที่สังกัดอั้งยี่ปุนเทากง ซึ่งก่อการกบฏที่เมืองระนอง ก็พากันหนีไปยังเมืองภูเก็ต แล้วแยกย้ายกระจายไปอาศัยอยู่กับกงสีปุนเทากง ตามเมืองต่างๆในเวลานั้นกรรมกรจีนมีอยู่ที่เมืองภูเก็ตหลายหมื่นคนและกำลังประสบปัญหาเดียวกันกับเมืองระนอง อันเนื่องมาจากราคาของแร่ดีบุกนั้นตกต่ำ ทำให้นายเหมืองนั้นหมุนเงินมาจ่ายค่าแรงงานไม่ครบถ้วน ต้องติดค้างเอาไว้ก่อนจำนวนไม่น้อย ทำให้พวกกรรมกรจีนนั้นไม่พอใจคุกรุ่นอยู่ ประกอบกับกรรมกรจีนที่สังกัดอั้งยี่ปุนเทากง เข้าใจว่าเจ้าเมืองภูเก็ตนั้นลำเอียงเข้าข้างฝ่ายอั้งยี่งี่หิน ความโกรธแค้นจึงแผ่กระจายไปในหมู่กรรมกรจีนที่สังกัดกงสีอั้งยี่ปุนเทากงตามเหมืองต่างๆเมื่อคนจีนฝ่ายกบฏเมืองระนองที่หนีมาพักพิงกับกงสีอั้งยี่ปุนเทากง เล่าให้ฟังว่า พวกตนนั้นเกือบจะยึดเมืองระนองได้แล้ว เพียงแต่ขาดอาวุธยุทธภัณฑ์เท่านั้นจึงทำการไม่สำเร็จ พวกหัวหน้ากงสีปุนเทากงก็เกิดคิดกำเริบ จะยึดเมืองภูเก็ตบ้าง และเชื่อว่าถ้ายึดเมืองภูเก็ตได้แล้วจะได้เงินทองจำนวนมาก และหากกระทำการไม่สำเร็จ ตัวหัวหน้าก็จะหนีเอาตัวรอดไปอยู่ในเขตปกครองของอังกฤษ อาศัยอิทธิพลของอั้งยี่ปุนเทากงต้นสังกัด คุ้มครองตนให้พ้นภัยจากกฎหมายในไทยนั่นเอง บรรดาหัวหน้ากงสีอั้งยี่ปุนเทากงในเมืองภูเก็ต ก็ลักลอบปรึกษาหารือกัน คบคิดวางแผนจะก่อการกบฏยึดเมืองภูเก็ตมาไว้ในมือของพวกตน บรรดาหัวหน้ากงสีอั้งยี่ปุนเทากง ตกลงจะก่อการกบฏยึดเมืองภูเก็ตแล้ว ก็แยกย้ายกันไปปลุกระดมกรรมกรจีนในสังกัด ให้ฮึกเหิมเห็นดีเห็นงามไปด้วย ซึ่งก็มีคนสมัครใจเข้าร่วมด้วยจำนวนมาก แต่ก็มีคนจีนบางส่วนไม่เห็นด้วยไม่ยอมร่วมมือ เมืองภูเก็ตขณะนั้นเนี่ยพระยาวิชิตสงครามหรือทัดเป็นพระยาภูเก็ตเจ้าเมือง กระทั่งแก่ชราจึงได้เลื่อนขึ้นมาเป็นจางวาง แต่ก็ยังว่า ราชการ และผูกภาษีผลประโยชน์เมืองภูเก็ตเหมือนเดิม พระยาภูเก็ตผู้นี้พวกกรรมกรจีนเกลียดชังเพราะเก็บภาษีให้ได้รับความเดือดร้อน สำหรับสาเหตุที่พวกสังกัดกงสีอั้งยี่ปุนเทากง ลุกฮือขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เริ่มจากทหารเรือสองคน ที่ขึ้นจากเรือรบเข้าไปดื่มสุราในตลาดภูเก็ต และสุดท้ายก็ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนจีนในตลาด แต่ไม่ถึงกับการใช้กำลังทำร้ายซึ่งกันและกัน มีนายทหารมาแยกทหารเรือที่กำลังเมา กลับไปลงเรือซะก่อน ครั้นถึงตอนค่ำ มีทหารเรือสองคนขึ้นจากเรือเข้ามาในตลาด พวกคนจีนเห็นเข้าก็ยกกันมารุมล้อมทุบตีทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ตำรวจจึงเข้ามาระงับเหตุ จับคนจีนที่ทำร้ายทหารเรือนั้นไปขังไว้ในโรงพักสองคน จากนั้นก็รายงานให้ท่านข้าหลวงรับทราบ คราวนี้นี่แหละ พวกกรรมกรชาวจีนก็ปลุกระดมรวมตัวกันประมาณสามร้อยคน แล้วบุกไปที่โรงพัก ให้ปล่อยเพื่อนชาวจีนที่ถูกจับมา พร้อมกันนั้นก็เปิดฉากอาละวาด เขาปล้นบ้านคนไทยและจุดไฟเผาวัด พบเห็นคนไทยที่ไหนก็ไล่ฆ่าฟัน คนไทยที่อยู่ในเมืองภูเก็ต ซึ่งมีจำนวนไม่น้อย แต่ก็มีจำนวนนั้นน้อยกว่าคนจีนนั่นเอง ก็ต้องพากันหนีเอาตัวรอด สุดท้ายฝ่ายหัวหน้าคนจีนสังกัดกงสีอั้งยี่ปุ่นเท่ากง ก็ได้ฉวยโอกาสเนี่ยก่อการกบฏเพื่อยึดเมืองทันที ก็โดยระดมคนของตนออกมารวมกำลังกันได้กว่า สองพัน คน พร้อมด้วยศัสตราอาวุธครบมือ ยกพลตรงไปยังสำนักงานรัฐบาล และบ้านของพระยาวิชิตสงคราม ทั้งนี้ก็เพื่อปล้นเอาเงินหลวง มากและฆ่าเจ้าเมืองภูเก็ตเสียในเวลานั้น แต่พระยาวิชิตสงครามเจ้าเมืองรีบอพยพครอบครัวหนีภัยรอดไปได้ เหลือแต่พระยามนตรีสุริยวงศ์ หรือก็ว่าชื่อเดิมก็คือชื่นบุญนาค ซึ่งท่านก็เป็นลูกเขยของพระยาวิชิตสงคราม เมื่อครั้งยังเป็นเจ้าหมื่นเสมอใจราช หัวหมื่นมหาดเล็ก เป็นข้าหลวงประจำหัวเมืองฝ่ายตะวันตก ทั้งปวงไม่ยอมหนี ก็ได้ระดมสรรพกำลังเตรียมสู้ตั้งแต่ได้ข่าวพวกอังยี่เริ่มรวมตัวกัน โดยมีตำรวจหนึ่งร้อยนาย ทหารเรือจากเรือรบอีกสองลำ เป็นจำนวนหนึ่งร้อยนาย แล้วให้ปล่อยคนต้องโทษในเรือนจำทั้งหมดออกมาสมทบ กับกำลังที่มีอยู่ คนจีนคนไทยที่อาศัยอยู่รอบๆศาลารัฐบาล ซึ่งเป็นที่ทำการราชการก็ถูกเรียกเข้ามาให้ช่วยต่อสู้ทั้งหมด โดยวางกำลังรักษาสำนักงานรัฐบาล และบ้านของพระยาวิชิตสงคราม ซึ่งอยู่ติดๆกัน เอาปืนใหญ่จุกช่องทางเข้ามาทุกช่อง พระยามนตรีหรือเจ้าหมื่นเสมอใจราชนั้น นับเป็นข้าราชการที่ทำงานรอบคอบรัดกุม และมีสติดีอีกผู้หนึ่ง นอกจากจะเตรียมการวางกำลังพร้อมอาวุธอย่างรวดเร็ว ยังมีคำสั่งเรียกต้นแส้ในเมืองภูเก็ตมาประชุมโดยพร้อมกัน และค่ำวันนั้น พวกต้นแส้ที่ไม่รู้เรื่องหัวหน้าอังยี่ คิดก่อการกบฏก็มาประชุมที่ศาลารัฐบาล และกล่าวว่ายินดีจะช่วยรัฐบาลทุกอย่าง ตามแต่ภริยามนตรีจะสั่ง พระยามนตรีให้บรรดาต้นแส้เขียนตั๋ว ออกไปยังพวกแส้เดียวกันที่ร่วมกับพวกกบฏ ให้ถอนตัวและกลับไปอยู่ณที่อยู่ของตนเองเสีย หากมีเรื่องเดือดเร้อนร้อนใจอย่างไร ก็ให้มาบอกต้นแส้จะได้แก้ไขให้ มีกรรมกรจีนส่วนหนึ่งเชื่อฟังต้นแส้ก็พากันแยกตัวกลับไป ทำให้กำลังของฝ่ายกบฏลดน้อยลงมาก เลยไม่กล้าบุกเข้าโจมตีสำนักงานรัฐบาล ระหว่างที่พวกกบฏ ลังเลกันอยู่นั้น พระยามนตรีรีบเขียนหนังสือส่งไปยังหัวเมืองใกล้เคียง ให้ส่งกำลังมาช่วยโดยเร็วที่สุด และมีหนังสือส่งคนลงเรือเมเรือใบไปตีโทรเลขที่เมืองปีนังเข้ากรุงเทพ แจ้งเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเมืองภูเก็ต พร้อมกับมีหนังสือแจ้งไปยังอังกฤษเจ้าเมืองปีนัง ขอให้กักเครื่องอาวุธยุทธภัณฑ์ที่พวกจีนในเมืองปีนัง อย่าให้ส่งเข้ามาให้แก่พวกกบฏในเมืองภูเก็ตในเวลานั้น และเวลาเดียวกัน พระยามนตรีก็ได้ให้ต้นแส้ในเมืองภูเก็ต คุมคนจีนกลุ่มของตนออกไปตระเวนตามจุดต่างๆ คอยห้ามปรามพวกกบฏที่มีแส้เดียวกัน ให้กลับตัวกลับใจถอนตัวไปเสีย กำลังของฝ่ายกบฏก็ยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ จึงไม่กล้าบุกเข้าโจมตีสำนักงานรัฐบาล เหตุการณ์ภายในเมืองภูเก็ตในเวลานั้น ก็จึงสงบลงนั่นเอง แต่หัวหน้าพวกก่อการไม่สงบก็ยังไม่ยอมล้มเลิกแผนการร้าย กลับคุมกรรมกรจีนเป็นกลุ่มๆแยกย้ายกันไปตามพื้นที่นอกเขตอำเภอเมือง แล้วบุกเข้าปล้นชิงทรัพย์เผาบ้านเรือนราษฎรคนไทย เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายไปทั่วเมืองภูเก็ต คนไทยมีจำนวนน้อยก็ได้หนี เอาตัวรอด เห็นมีแต่ที่วัดฉลองเท่านั้นแหละที่พวกลูกศิษย์ท่านสมภารวัดฉลอง เข้ารวมตัวกันสู้กลุ่มอั้งยี่ และฆ่าคนจีนอั้งยี่ตายไปหลายคนจนแตกพ่ายหนีกลับไป พระยามนตรี มีกำลังแค่ป้องกันสำนักรัฐบาลแต่ไม่สามารถส่งเจ้าหน้าที่ออกไปปราบปรามพวกกบฏตามบ้านนอกได้ สำหรับที่กรุงเทพ เมื่อได้รับโทรเลขแจ้งเรื่องก่อการกบฏที่เมืองภูเก็ต จึงโปรดเกล้าให้พระยาประภากรวงศ์ หรือชื่อเดิมก็คือชายบุญนาค ในขณะนั้น เป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ ซึ่งเป็นหัวหมื่นมหาดเล็ก เป็นข้าหลวงใหญ่มีอำนาจสิทธิ์ขาดบังคับบัญชา การปราบปรามอั้งยี่กบฏที่เมืองภูเก็ต ให้คุมเรือรบ พร้อมด้วยทหารจำนวนหนึ่ง และอาวุธยุทโธภัณฑ์ครบครัน เดินทางไปยังเมืองภูเก็ตอย่างเร่งด่วน ครั้นเมื่อถึงเมืองภูเก็ตแล้วจึงทราบว่าพระยามนตรีนั้นสามารถป้องกันรักษาเมืองภูเก็ตไว้ได้ และพระยาประภากรวงศ์ก็ได้ร่วมมือกับพระยามนตรี รวบรวมกำลังพลทั้งไทยและมาลายู จากหัวเมืองฝ่ายใต้เป็นกองทัพ แล้วมีประกาศให้กรรมกรจีนที่ไม่ได้ก่อการร้ายปล้นสะดมและฆ่าผู้คน ให้มายอมรับผิดต่อหัวหน้าต้นแส้เสีย ก็จะพ้นผิด สามารถกลับไปทำงานที่เดิมได้ ส่วนคนจีนที่กระทำผิดร้ายแรงและพวกหัวหน้าจะต้องถูกลงโทษตามอาญาบ้านเมือง ในท้ายที่สุดพวกหัวหน้าอั้งยี่ส่วนใหญ่ หนีไปอยู่ในเขตปกครองของอังกฤษ จับได้ก็เพียงแค่บางคนและกรรมกรจีนที่เป็นพวกปล้น เหตุการณ์วุ่นวายในขณะนั้นที่ภูเก็ต จึงสงบราบคาบลงนั่นเอง